ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคม ในหัวข้อเรื่อง พระพรของพระคัมภีร์ จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้ และทุ่มเทตัวเองให้กับหน้าที่ดังกล่าว เพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าของท่าน 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 15 บางคนยอมรับว่ามีวันที่เศร้า พวกเขาตื่นเต้นเป็นบางครั้ง และในบางครั้งพวกเขาก็หดหู่ ไม่มีความสุข และหวังว่าพวกเขาจะจบมันทั้งหมด ถ้าเพียงแต่คนเหล่านี้จะสามารถเข้าใจพระคำและดึงแรงบันดาลใจจากพระคัมภีร์ ก็จะทำให้เกิดความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ฉันได้รับแรงบันดาลใจและพระพรจากพระคำเสมอ ฉันไม่มีวันเศร้าหรือวันที่หดหู่ ฉันอยู่ที่จุดสูงสุดเสมอ ได้รับแรงบันดาลใจตลอดไป พระคัมภีร์กล่าวว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 16 ลองคิดถึงสิ่งนี้ พระคัมภีร์ได้รับการดลใจจากพระเจ้า นั่นหมายความว่า เป็นลมหายใจของพระเจ้า หลังจากนั้นก็บอกว่า สิ่งนี้เป็นประโยชน์ หมายความว่า สิ่งนี้ทำให้คุณได้เปรียบ สิ่งนี้ยังมีไว้สำหรับการสอน หมายความว่า สิ่งนี้สอนและปรับสภาพคุณ มีไว้สำหรับการตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด หมายความพระคำจะหล่อหลอมอุปนิสัยของคุณ และให้แนวความคิดใหม่แก่คุณ ประการสุดท้าย สิ่งนี้เป็นคู่มือชีวิตแห่งความชอบธรรม ไม่มีวัสดุอื่นใดที่ดีต่อชีวิตได้ขนาดนี้ ไม่มีสื่ออื่นใดที่จะให้ข้อได้เปรียบ และแรงบันดาลใจที่จำเป็นสำหรับชัยชนะในชีวิตได้ทุกวัน ข้อที่ 17 ได้บอกเราเพิ่มเติมถึงผลของการซึมซับพระคัมภีร์ ทุ่มเทตัวเองกับพระคัมภีร์ ซึ่งกล่าวว่า เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมในการดีทุกอย่าง พระพรของพระคำนั้นมีมากมายจริงๆ สิ่งนี้ได้ถูกประทานเพื่อวางตำแหน่งคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างมาก พรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง นั่นคือเป็นเลิศ ไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย ฉันรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยว่าฉันกำลังเป็นเลิศในชีวิต ฉันพบบางสิ่งในพระคัมภีร์ที่ทำให้ฉันประทับใจ ความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าฉันจะประสบความสำเร็จอย่างมาก มันเหมือนกับโปรเจกต์ไทม์ที่ตั้งโปรแกรมไว้ ฉันรู้ว่าฉันกำลังจะไปไหน พระคัมภีร์มีไว้เพื่อโปรแกรมชีวิตของฉัน เพื่อความสำเร็จ เพื่อความยอดเยี่ยม เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่ง คุณไม่ได้อ่านเกี่ยวกับอับราฮัม โมเสส หรือดาวิดหรือ และคนเหล่านี้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งผ่านทางพระคำของพระเจ้า ในทำนองเดียวกัน โดยผ่านทางการดลใจของพระคำ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน และไม่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ จงศึกษาพระคำเพื่อตัวของคุณเอง จงให้เวลาใคร่ครวญพระคัมภีร์ ผลที่ได้คือชีวิตแห่งความสำเร็จที่ปฏิเสธไม่ได้ พระสิริที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่สิ้นสุด พระคัมภีร์กล่าวว่า อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้า แต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อประการทุก ข้อความประการ ที่เขียนไว้นั้น แล้วเจ้าจะทำให้วิถีของเจ้าเจริญรุ่งเรือง และเจ้าจะประพฤติตัวอย่างฉลาดและประสบความสำเร็จ โยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 8 ฉบับ AMPC ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ ได้รับแรงบันดาลใจ และถูกขับเคลื่อน โดยพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ ยอมจำนนต่อพระคำ เพราะว่าเป็นประโยชน์ แก่ข้าพระองค์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม พระคำนำมาซึ่งความสมบูรณ์แบบ ความเป็นเลิศ ความแตกต่าง และคุณภาพ เข้าสู่วิญญาณของข้าพระองค์ และด้วยความชื่นชมยินดี ข้าพระองค์ดึงเอาพระพรทั้งหมดของพระคริสต์ที่มีอยู่ในส่วนลึกของวิญญาณของข้าพระองค์ออกมา ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์